มากินขนมจีนบีบสดที่เรณูนครจังหวัดนครพนมค่ะ มาร้านนี้ค่ะ ขนมจีนพิสมัยแตะน้ำกะปิน้ำปลาร้านั่นเอง เลือกที่นั่งค่ะ เขาจะมีน้ำกะปิแล้วก็น้ำปลาร้านะคะ เป็นหม้อให้เยอะเลยค่ะ เราก็มีตีนไก่ข้อไก่ด้วย ขนมจีนเขาบีบสดนะคะ มาพร้อมกับผักต้ม ราดน้ำกะปิลงไปค่ะ หรือว่าจะผสมน้ำปลาร้าก็ได้นะคะ กินแบบไหนก็ได้ค่ะ แล้วแต่เราจะปรุงเลย
ขนมจีนเรณูต้องอย่าพลาดน้ำพริกอันนี้นะพริกอันนี้คือต้องใส่มันจะเข้ากันมากผสมไปผสมมาอร่อยอยู่แต่ต้องใส่พริกต้องใส่พริกอันเนี้ย ขนมจีนเมืองเรณูนครคือรสชาติอยู่ที่การปรุงของแต่ละคนเบสออนเนี่ยก็คือน้ำกะปิมันก็จะมีความเค็มแต่มันไม่ได้เค็มแหลมเฟี้ยวมากแล้วก็มีน้ำปลาร้าแล้วแต่ว่าเราจะตักน้ำประเภทไหนหรือว่าจะผสมอะไรก็ได้ถ้าเราจะปรุงอ่ะก็ปรุงดีๆปรุงตามความชอบของเราแต่ที่สำคัญอย่าลืมใส่ไอ้ น้ำพริกอันนั้นนะน้ำพริกส้มๆอันนั้นคือมันทำให้รสชาติแบบดีเผ็ดจัดจ้านแล้วก็อร่อยกำลังดีชิมก่อนปรุงกินไปกินไปปรุงไปอย่างนี้จะดีกว่า
ใครมาเรณูนครอย่าลืมมาทานกันนะคะ ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย